สวัสดีครับ โหราศาสตร์จัดง่าย by ชุติเดชโหราศาสตร์ โดยกระผมอาจารย์นพครับ ต่อที่วิชาเลขศาสตร์ครับ เลขคู่ 1221 มาเจอกัน เป็นเลขที่ไม่ควรใช้นะครับ เป็นอย่างไรนั้นมีที่มาที่ไปจากวิชาโหราศาสตร์ แล้วก็วิชาเลขศาสตร์ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ 12 นะครับ คือดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์มาเจอกันนะครับ เป็นดาวแห่งความแข็งกร้าวแล้วก็ดาวแห่งความอ่อนโยนนะครับ มาเจอกัน เรียกว่ามีความย้อนแย้งกันอยู่นะครับ เป็นเลขที่ไม่เหมาะครับ ท่านใช้เลขคู่นี้จะทำให้ท่านมี 2 บุคลิกครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวไม่ยอม เดี๋ยวก็ยอม คิดสับสนในตัวเองอยู่นะครับ เรื่องของการงานครับ มักจะงานทำอะไรแล้วมีเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ตัดสินใจไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวก็แก้ไข เดี๋ยวก็ปรับปรุง เดี๋ยวก็พายให้ผ่านง่ายๆนะครับ งานจึงมีความไม่แน่ไม่นอนอยู่นะครับ ตัดสินใจอะไรยาก หรือว่าไม่ค่อยถูกชะตากับลูกน้องบริวารด้วยนะครับ เรื่องของการเงินครับทำให้การเงินโดยรวมถือว่าขยันหาเงินก็จริงแต่ก็ใช้เงินเก่งมากๆนะครับ ดาวจันทร์เนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ เรื่องของความรักครับ ได้คู่นี้จะส่งผลให้ท่านเนี่ยเป็นความรักที่ เดี๋ยวก็ดีนะดีแบบใจหาย เอาใจแบบสุดๆ พอบทจะร้ายก็ร้ายเหลือเกินนะครับ ระเบิดอารมณ์หรือว่า พยายามเอาชนะเรื่องของคู่ครองคนรักนะจะมีปัญหากันได้นะครับหรือว่ามี2บุคลิกนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพครับเป็นเลขที่ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าความคิดที่มันย้อนแย้งตัวเองนะทะเลาะกับตัวเองยังไม่เสร็จเนี่ยทำให้ท่านมีเรื่องของ ไบโพล่านะครับ หรือว่า เครียดไมเกรนได้นะครับนับว่าเป็นเลขที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ควรใช้นะครับในเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถแล้วก็ทะเบียนบ้านครับ